วิธีการทำ YouTube Short จากคลิปวิดีโอเดิมในช่อง YouTube ของเราทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับ เมื่อก่อนนี้นะครับเวลาที่เราจะทำวิดีโอสั้นใน YouTube หรือว่า YouTube Short เนี่ยเราก็จะทำคลิปวิดีโอที่เป็นแนวตั้งความยาวไม่เกิน 60 วินาที แล้วก็อัปโหลดไป มันก็จะเป็นวิดีโอ short นะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ YouTube ได้มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเอาวิดีโอในช่องของเราเนี่ยเอามาทำเป็นวิดีโอ short นะครับได้เลยนะครับวิดีโอยาวๆที่มีในช่องเรานะครับเอามาตัดนะครับ วิธีการนะครับเราก็เข้าไปในแอป YouTube นะครับเข้าไปที่ช่องของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกหาวิดีโอของเรานะครับที่เราต้องการจะเอามาทำเป็นวิดีโอ short นั่นเองนะครับผมก็จะไปเลือกเอา เป็นตัวอย่างสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็จะเลือกเป็นวิดีโอที่มีคนดูเยอะๆหน่อยนะครับอย่างเช่นคลิปนี้ วิธีดูรหัสเฟซของเราเองนะครับ ยอดวิวประมาณ 400,000 พอเราเข้าไปในคลิปของเราแล้วนะครับเราไม่ต้องดูโฆษณานะเรากดปิดไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราเข้าไปที่คำว่า remix ตรงนี้นะครับถ้าของใครไม่มีนะครับให้ไปอัปเดตใน Google Play Store ก่อนนะครับอัปเดตแอป YouTube นะครับเดี๋ยวมันจะมาเองพอกดคำว่า remix เข้าไปนะครับมันก็จะมีเมนูให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับอันแรกเนี่ยเป็นการตัดต่อโดยใช้วิดีโอเดิมอันที่2เอาเฉพาะเสียงอันที่3ตัดเฉพาะบางส่วนนะครับแล้วก็เอาไปรวมกับ วิดีโออื่นภาพอื่นอีกนะครับเราเอาแค่นี้แล้วกันอันแรกก่อนตัดวิดีโอเฉพาะส่วน พอเราได้คลิปวิดีโอตรงที่เราต้องการเนี่ยเราสามารถเลื่อนหาจุดที่เราจะบันทึกได้อย่างเช่น เราเอาสัก60วิไปเลยนะครับเราก็เลือกให้มันกว้างเต็มที่ไปเลยนะครับแบบนี้หลังจากนั้นเราก็เลือกจุดที่เราต้องการนะครับโดยการเลื่อนวิดีโอซ้ายขวาได้นะครับ ถ้าเราพอใจในตำแหน่งนี้ตรงนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเรากดถัดไปได้เลยอย่างเช่นผมจะเอาช่วงนี้นะครับ พอเรากดถัดไปแล้วเนี่ยเราก็รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับพอมันทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะใส่ข้อความนะฮะด้านบนได้นะครับข้อความจั่วหัวนั่นเองนะครับการใส่ข้อความบนแบบว่าหน้าแรกเนี่ยมันก็จะทำให้คนดูแบบว่าเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรก็จะได้กดอ่านนั่นเองนะครับ ส่วน ฟิลเตอร์ต่างๆเราก็สามารถใส่ได้นะครับคล้ายๆแบบว่า ปรับสีปรับแสงอะไรนะครับแล้วก็ไทม์ไลน์เนี่ยก็คือจะเป็นเลือกเวลาที่ให้ข้อความปรากฏจะปรากฏยาวทั้งคลิปหรือว่าปรากฏเฉพาะบางช่วงก็ได้นะครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการอัปโหลดวิดีโอได้เลยนะครับก่อนจะอัปโหลดอย่าลืมตั้งชื่อก่อนนะอย่างเช่นผมก็จะตั้งชื่อว่าวิดีโอดูวิธีดูรหัส Facebook ของเราเองนะครับเป็น short นะฮะ หลังจากนั้นก็ทำการอัปโหลดวิดีโอสั้นได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะมีวิดีโอสั้นโดยที่เราไม่ต้องถ่ายใหม่ ไม่ต้อง ตัดต่อใหม่นะครับ โดยใช้ ฟังก์ชันในแอป YouTube ที่เขามีมาให้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ YouTube นี่สนับสนุนให้คนทำวิดีโอ short กันเยอะขึ้นนะครับ คาดว่าจะมีการเปิดสร้างรายได้จาก YouTube Short ด้วยในเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ